อืม
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณน่าจะระเบิดผมก็น่าจะอยู่ ถึงก็มิล มันจะใช้ประมาณระเบิด ตอนนี้อยากได้14 มิลปากแต่ อันนี้ครับมีรูอยู่แล้วประมาณสัก5-6 มิล ซึมได้นะ ไหวก็ไหวบอกด้วยนะ ไหวไหม
ไหวไหม
ไหวปะ
วาอยู่วาอยู่วาอยู่
ไปอีกไปอีกแล้วนะมึง ไปอีกแล้วนะ
ตัวหลังช้างนะ ไหวไหม
ไหวไหม
วาอยู่
ได้แค่12นะ
โอเค12ก็ได้
12นะ
โอเค เอา12ก่อน
เอา12โอเค
เอา 12ก่อน12ก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเพิ่ม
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 โอ้ นี่ก็สวยแล้ว
สวยละเออสวยสวยกำลังสวย
stop ก่อนก็ได้นะ stop เนี่ย ใส่ยาก เจ็บไหม
แต่พอต้องใส่ไปนานๆแล้วน้องว่าขยายเพิ่มได้ใช่ป่ะ
ได้ มันเลือดมันอ่อนนิดนึงแต่ว่ามันปกติมันจะไม่ออกไง ไม่ใช่เลยนี่กลัวเวลา